โอ้ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ก่อนจะรับชมคลิปนี้ช่วยกดติดตามแจ้งเตือนไว้ด้วย กดตรงนั้นแหละ คนที่เคยกดแล้วไม่ต้องกดนะ ว่าแต่นี่มันมือท่านผู้ชมหรือเปล่าวะเนี่ยฮะไอ้สมนาแถมยังชี้มาที่พวกเราด้วย
ข้าว่าไม่น่าจะใช่นะ ถามมันดูสิ
โอ้ย งั้นก็ฝากท่านผู้ชมด้วยละกัน พวกข้าไปก่อนละ หลอนก่อนเล่า โอ้ย ทำไมมันถึงมึนอย่างนี้วะ ว่าแต่ข้ามาอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย อย่าบอกนะว่าเดินมาผิดทางนะ อ้าว ค่ำมืดดึกดื่นแล้วไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องไอ้หนู พูดด้วยก็ไม่พูดด้วย ขอดูหน้าหน่อยสิว่ามันลูกเต้าเล่าใคร เฮ้ย ได้ยินที่ข้าพูดไหมเนี่ย มานั่งเล่นอะไรตรงนี้ เดี๋ยวผีก็หลอกเอาหรอก นี่ไอ้หนู ทำไมไม่รีบกลับเข้าบ้านเข้าช่อง เดี๋ยวพ่อแม่ก็เป็นห่วงเองหรอก
ไม่มีใครเป็นห่วงข้าหรอก เขาไปสบายกันหมดแล้ว
โอ้ย อะไรของเองวะไอ้หนู ที่ว่าไปสบายกันนะ ว่าแต่ทำไมเองถึงได้ทาแป้งขาววอกอย่างนั้นเล่า หรือว่าจะมาแกล้งหลอกเป็นผี
ข้าไม่ได้แกล้งหลอกเป็นผีนะ และอันที่จริงข้าก็ไม่ใช่เด็กแล้วด้วย ไม่เชื่อก็แหกตาดูให้ดีสิ
โอ้ย อย่าบอกนะว่า
ข้าแค่รอเพื่อนมาเล่นด้วยนะ จะอยู่เล่นเป็นเพื่อนข้าไหมล่ะ
โอ้ย ข้าว่าไม่น่าจะดีนะ ข้าขอกลับบ้านก่อนละ
จะไม่อยู่เล่นเป็นเพื่อนข้าก่อนเหรอ จะรีบไปไหนเล่า รอข้านานไหมสิทธิ์ ข้ากำลังสนุกเลย รีบมาเล่นกันเถอะ และเด็กทั้งสองต่างก็พากันวิ่งเล่น แต่พอเล่นมาได้สักพัก ไอ้จ่อยก็ขอหยุดกิจกรรมไว้ชั่วคราว ข้าว่าข้าเหนื่อยแล้วล่ะไอ้สิทธิ์วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ ข้ายังไม่ทันเหนื่อยเลย พรุ่งนี้เองรีบมาหน่อยแล้วกันนะ ข้าจะรอตรงนี้แหละ งั้นข้ากลับก่อนนะ เองก็รีบกลับบ้านหน่อยละ เดี๋ยวพ่อแม่เองจะว่าเอา ไม่ต้องห่วงเรื่องพ่อแม่ของข้าหรอกน่าจะไปเกิดกันหมดแล้วละ เจ้าเด็กผีได้สะบดออกมาหลังจากที่เอจอยนั้นเดินจากไปว่าแต่ว่าไอเด็กผีตนนี้มันโผล่มาได้ยังไงกันแน่คงต้องตามหาคำตอบกันต่อไป
จริงๆนะโว้ยเมื่อคืนข้าโดนผีหลอกมานะ ดันเดินหลงไปหลังวัดเขาให้
ข้าไม่เคยเห็นมีนะลูกเพสงสัยลูกพี่จะตาลาย นั่นน่ะสิลูกพี่ข้าก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะ
โอ้ยดูท่าทางพวกเองคงไม่เชื่อข้าละสิท่า
ก็แง่ละลูกพี่ชอบหลอกข้านี่นาสงสัยแถวนั้นมีของดีนะสิจริงไหมไอ้สมนาข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละไอ้สมตุ๋ย
ไอ้สองตัวนี้ดูเหมือนไม่เชื่อคำพูดของข้าเลยละสิเนี่ยในเมื่อเตือนกันดีๆไม่ชอบ ข้าก็แค่หยอกพวกเองเล่นละนะดูสิว่าจะใจแข็งกันไหมเพราะว่าคืนนี้ข้ามีน้ำหมักอย่างดีให้พวกเองกินนะ งั้นพวกเองไปรอข้าที่เพิงพักหลังวัดก็แล้วกันเดี๋ยวข้าตามไป
ข้าว่าแล้วลูกเพ่ต้องหลอกพวกเรานั่นน่ะสิจะมาทดสอบความกล้าพวกข้าใช่ไหมล่ะของดีพวกข้าไม่พลาดแน่จริงไหมไอ้สมตุ๋ยว่าแต่ทำไมต้องให้ไปกินที่นั่นด้วยวะหรือว่าแกหมักไว้แถวนั้น ทำไมเองทำงานเสร็จไวจังวะหรือว่าจะรีบไปไหนละเนี่ยข้าก็ไปเล่นแถวนี้ละ ไอ้นี่มีพิรุธหมู่นี่ไม่ยอมเล่นกับข้าเลยไอ้จ่อย
ขวดเอ้ยเสร็จธุระแล้วจะไปเล่นที่ไหนก็ไปนะ
ทำไมวันนี้หลวงพี่ใจดีจังงั้นกับผมไปก่อนนะครับ
พอบอกให้ไปก็รีบเลยนะ เฮ้อแต่เดี๋ยวสักพักคงได้รู้ละรู้สึกว่าจะไม่ค่อยชอบมาพากลแล้ว
ทำไมไอ้จ่อยมันเดินมาทางนี้วะมันมาเล่นกับใครกันแน่เนี่ยช่างเถอะแหบไปดูมันดีกว่า พอมาถึงที่หมายไอ้จ่อยก็เหลียวซ้ายแหลขวาหวังจะหาไอ้สิทธิ์ ข้าอยู่บนนี้เว้ยไอ้จ่อย เอ็งขึ้นไปได้ยังไงนะเดี๋ยวก็ตกลงมาหรอก ยังจะมายิ้มอีกรีบลงมาเถอะนะ เอ็งดูนี่นะไอ้จ่อยข้าขอทำการแสดงก่อนว่าแล้วผีเฮสิตก็ทำการเต้นเมลอนเมลอนเมลอนเลยเมลอน เอ็งร้องอะไรของเอ็งวะล่อนๆนะเดี๋ยวก็ตกลงมาหรอกหลังจากนั้นไอสิทธิ์ก็เต้นท่าเมลอนไป 2-3 ทีก่อนที่จะได้โดดร่อนลงมาทำให้ไอ้จ่อยเพื่อนเลิฟถึงกับต้องตกตะลึงเพราะหัวของไอ้สิทธิ์นั้นปักลงกับพื้นตายไหมเนี่ยแต่เหมือนว่าไอ้สิทธิ์ไม่รู้สึกรู้สาอะไรลุกขึ้นมานั่ง เอ็งไม่เป็นไรใช่ไหมไอ้สิทธิ์ข้าตกใจหมดเลยไอ้สิทธิ์ได้แต่ลุกขึ้นมายิ้มให้ก่อนที่จะได้เหลือบสายตามามองที่ใครบางคน จะไม่มาเล่นกับพวกข้าหน่อยเหรอไอ้อ้วน ไอ้ขวดผู้ที่ซุ่มดูมาตั้งแต่ต้นได้เห็นการแสดงเมลอนจนกระทั่งได้เห็นฉากหมุนคอรู้ได้ทันทีว่าเพื่อนไอ้จ่อยคนนี้ไม่น่าจะใช่คนแน่ รีบมาเล่นกันเถอะโมทำอะไรอยู่เนี่ยไอ้ซิดในขณะที่ไอ้จ่อยกับเพื่อนผีของมันต่างก็พากันไปเล่นไอ้ขวดก็หันหลังกลับวิ่งไปทางวัดนึกอยู่แล้วว่าต้องมีอะไรแน่ หวังว่าอีกคนคงไม่โดนหลอกนะ จ่อยเอ้ยรีบกลับวัดเถอะ ก็ผมจะกลับอยู่แล้วขอรับหลวงพี่ กลับไปก่อนนะเดี๋ยวอาตมาจะตามไป ว่าแต่อยู่ดีๆทำไมโยมถึงได้ออกมาล่ะก็ไอ้จ่อยมันอยากมีเพื่อนเล่นมันได้เรียกข้าออกมานะและภาพของเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นก็ได้บังเกิดขึ้นไอ้จ่อยมาเล่นอย่างอื่นกันต่อไหมอันนี้เองแพ้ข้าอีกแล้วล่ะว่าไงล่ะจะเล่นอะไรกันดี เล่นอะไรข้าก็แพ้ข้าไม่เล่นดีกว่าไม่เล่นกับข้าก็มีแต่ผีเท่านั้นแหละที่จะเล่นกับเองน่ะถ้ามีผีมาเล่นกับข้าก็คงจะดีนะสิอย่างน้อยคงจะยอมให้ข้าชนะบ้างแล้วนะเสียงของไอ้จ่อยที่เรียกหาเพื่อนทำให้ผีไอ้สิทธิ์ได้โผล่ออกมา เราต่างก็อยู่กันคนละภพคนละชาติหวังว่าโยมคงไม่ทำให้ใครต้องเดือดร้อนนะเพราะกรรมจะทำให้โยมนั้นติดอยู่ไม่ไปไหนเมื่อได้ฟังคำสอนของพระอาจารย์สมใจเกเรวโรผีเอสิทธิ์ก็ลงไปก้มกราบไหว้เหมือนจะเข้าใจในคำสอนของพระอาจารย์หวังว่าอาตมาคงช่วยโยมได้นะ เมื่อไม่ปรากฏร่างของผีเอสิทธิ์แล้วพระอาจารย์สมใจก็ได้หันหลังกลับแต่ทว่าคอยหลังผีเอสิทธิ์ก็ได้โผล่ออกมาอุตส่าห์ได้ออกมาแล้วจะยอมไปง่ายๆได้ยังไงล่ะยังมีอะไรน่าสนุกให้ทำอีกเยอะเลย ไม่นานนักไอ้สมตุ๋ยและไอ้สมหน้าก็ได้มาถึงที่หมาย ว่าแต่พี่สมถึกอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย เขาว่าน่าจะอยู่แถวนี้ล่ะ นั่นน่ะสิขาดพวกเราแล้วจะหาเพื่อนกินเหล้าได้ที่ไหนล่ะ ไอ้สมหน้าและไอ้สมตุ๋ยยังไม่รู้เลยว่ากำลังจะมีเพื่อนมาเพิ่มอีกหนึ่งตน และดูเหมือนว่าเพื่อนใหม่คนนี้จะเข้ากันได้ดีซะด้วย แต่คงต้องรอให้แนะนำตัวกันก่อน การปรากฏตัวของผีเอสิทจะทำให้แก๊งสามสมไม่ต้องเหงากันอีกต่อไป และเหตุการณ์หลังจากนี้จะเป็นยังไงกันแน่ คงต้องขอเวลาไปคิดดูก่อน ไอ้สมตุ๋ย เอ็งรู้สึกว่ามีใครมาแอบดูพวกเราอยู่หรือเปล่าล่ะเนี่ย ข้าก็รู้สึกมันเองนั่นแหละ สำหรับวันนี้ผมได้แหบหลอนก่อนเล่า ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชม สวัสดีครับ
ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ